สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันยามเช้าๆพี่น้อง <laughs> ยังเช้าอหลีเนาะ มื้อนี้ก็ สิมาอันพาพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดกินเนาะอันนี้ก็คือของกินที่เฮาไปหาตั้งแต่ เมื่อคืนนี่พี่น้องไปเยืองไปการเนาะ ไปก้านแมงขนูนพี่น้องเอ้ย พอได้ปั้นข้าวแลงเออพอได้ปั้นข้าวเช้าเนาะ มันอยากตายเพราะว่ามันอับเลย ได้กับบัวลายบันไดดอกพี่น้องได้บอลละโตสองโตเนาะ มีทั้งน้อยและใหญ่ มาบิดปีกมัน เศร้าก็คือบ่เศร้าแหล้วพี่น้องเอ๋ยแดดออกตั้งแต่ แดดออกตั้งแต่ห้าโมงหกโมง สั่นออกก็ออกอยู่เนาะอันนี้อันนี้ตัวน้อยพี่น้องเอ๋ย คิดว่าสั่นบ่ออกแล้วสิเอามีดมาปาด ขั่วกินพี่น้องเอ๋ยบางคนเพิ่นก็มักทอดเนาะ แต่เฮาก็บ่ได้อันนั้นดอก ทอดเฮาก็มักอยู่แต่ก็สิงดน้ำมันพี่น้องกินแล้วสิเบ่งขึ้น แมงแคงก็ได้แค่สองโต ผัวกับเมีย สิมีแต่โตน้อยหลายกว่าเนาะเฮาก็ได้ไปกาดหลายเถื่อแหละพี่น้องไปกับซามาซา แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นลงนาแล้วก็บ่ค่อยว่างเนาะ ได้อยู่ถ้วยน้อยหนึ่งอันนี้ <laughs> ถ้วยน้อยบ่เต็ม ออกมาแม่ เวลาเฮาคั่วแล้ว เอาบิดแต่ตัวใหญ่มันแหละตัวน้อยคือสิบ่ได้บิด ยังบ่ได้ขวดนะพี่น้องเลย ได้บ่หลายบ่ได้ก็ได้อยู่ถ้วยน้อยหนึ่งสิมาใส่เกลือกับเป็นนัว เดี๋ยวเราจะไปขั่วกันเลย เอา ใส่หลายยันเค็ม โก้ยเป็นนัวกะ บ่ได้ใส่เบิดทงใช่บ่ จงไว้ น้ำตาลแหน่จักหน่อยพี่น้อง เป็นนัวเบิดเลย เอาไปขวดได้เลยพี่น้องบัดนี้ สิสุกแล้วพี่น้องเลย ใกล้สิสุกแล้วนะ ว้าย เสียงงัวก็มาแต่เถิก แล้วแหละเด้อ แล้วแล้วพี่น้องได้สำนีแล้วเนาะเดี๋ยวสิมาพา ซีม ผู้อื่นเขาเป็นยังเขาว่าได้หลายแท้ๆ มันแข็งเลย ตัวแรกของปี กินนี่ก็บ่ค่อยสะดวกพี่น้อง เจ็บแขว แขวซาวเกิด เมื่อวานนี่ก็เจ็บเบิดมือเนาะ มันยังมันบ่เกิดแต่ตอนอันเฮาใหญ่ขึ้นมาแหละ เฮาเปลี่ยนแขว คือมาเกิดเอาตอนนี้ มันเลยเจ็บ พี่พอเพิ่งว่ากินก่อน เดี๋ยวซิมจะถือถากกินเพิ่มเขาอีกไหม เจ็บแขวพี่น้องเพิ่มแถมผัดแข็งๆเชียว แคบดูเพราะว่ามันมีไข่เนาะในท้องมัน ไม่ได้ไข่ มัน ช่วงไปเยี่ยมกับซาวมาซ่าให้ยังบ่อ่อนนะปันไดพี่น้อง ท้องมันยังดำอยู่ เบื่อกินอันข้าวจี้จี้ข้าวเลย ยาข้าวจี้จี้ข้าวแล้วก็ มีมาม่า อร่อย ตัวน้อยมันน่าจะบไดบิดเลย ตัวน้อยนี่แซ่บเพราะว่าเครื่องปรุงมันอยู่ในกาบมัน แซ่บเลย เผาก้าพี่น้องเอ้ยไปไปทางใด ตอนเช้านี่งัวมาประมาณบ่ายโมงอีกก็มาอีก จนค่ำ ก้าเฮาก็เริ่มยาวแล้วสิได้ดำเลยแหละพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้ ตัวที่บ่ได้เกิดก็เริ่มเกิดแล้วเนาะ เผาและยันงัวกิน งัวกินพอดีบ่เลยพอดีบ่ได้ดำเลย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาในเด้อ สำหรับของกินเช้าของเฮากับกัวแมงจีนูน สำหรับบางคนว่ามีหยังแมงจีนูนแมงจีนูน ก็บ่ฮู้อธิบายคือกันพี่น้องมันเป็นแมงไม้ชนิดหนึ่งเนาะที่กินได้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปเลยเด้อ สบายดี